หลังจากเกิดเรื่องราวดราม่ารักซับซ้อนเข้าใจยากที่คนไทยให้ความสนใจกันทั้งบ้านทั้งเมือง ล่าสุดลำไยไหทองคำก็ได้ปรากฏตัวในการถ่ายแฟชั่นกับทางแบรนด์นิยมยีนที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ หลังจากที่ลำไยถ่ายแฟชั่นเสร็จเจ้าตัวก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงเรื่องชุลมุนวุ่นวายที่ผ่านมา ว่าตอนนี้ตน move on จากเรื่องยุ่งๆแล้วด้วยการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น
ค่ะก็กำลังใจตอนนี้ก็ดีค่ะ ก็มีพี่ๆให้กำลังใจกัน
มากมาย
มาเยอะอยู่ค่ะค่ะ
เออ
ในห้างเพิ่งโพสต์ก่อนหน้านี้เนาะที่บอกว่าได้ลูกสาวคนเดิมกลับมาแล้วอะไรเงี้ยยังไงบ้าง
ค่ะ
เออ
คะวันนั้นมันมี moment อะไรเอ่ย
จริงๆเราก็เป็นลูกสาวคนเดิมตลอดนะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนก็ยังเป็นคนเดิมแต่มันก็ช่วงแรกๆมันอาจจะมีบ้างที่แบบว่าเราเสพข่าวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ นอนน้อยบ้างเพราะว่าเราติดตามข่าวนะช่วงนั้นมันก็แบบฮอตฮิตจริง
ค่ะงั้นถ้าถามถึงสภาพจิตใจตอนนี้ถือว่าเต็มร้อยหรือยังคะสำหรับเรา
ๆค่ะ ตอนนี้ปกติค่ะเต็มร้อยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคือ เรื่องต่างๆมันคือผ่านมาเคลียร์จบไปนานแล้วมันซึ่งมันเพิ่งมาแบบเป็นประเด็นเพราะว่าคนเพิ่งจะรู้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเราแบบก็เคลียร์ใจตัวเองจบไปตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
ใช่
อืม
ส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจที่เราให้ทำให้เราก้าวผ่านได้
ค่ะ
คิดว่าตรงไหนคะน้องใหญ่อืม
คิดว่าเรายอมรับความจริงอะค่ะคือมันเป็นทุกอย่างมันคือผลของการกระทำคือไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้มันก็คือเป็นผลของการกระทำอยู่ดีคือ
อืม อืม
เรารับรู้ตั้งแต่ตอนที่มันเกิดเรื่องแล้วว่าอะไรเป็นมายังไง แล้วก็ยอมรับความจริงตรงนั้นแล้ว
อืม
แล้วก็ได้มีการเคลียร์ใจขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้ว เราจบตรงนั้นแล้วค่ะ
อืม
ซึ่ง โอกาสข้างหน้ามันจะแบบเป็นข่าวเป็นอะไรไหมเราก็ไม่สามารถรู้ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็คือความจริงที่มันได้เกิดขึ้น
อืม อืม เออ เออ
ค่ะ
แล้วมีอะไรที่เรารู้สึกว่าตอนนี้ยังเป็นกังวลแล้วอยู่ยังค้างคาในตัวเราอยู่ไหมคะที่กังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ตอนนี้เหรอคะเรื่องกังวลก็ไม่น่าจะมีแล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะอ่ะอย่างที่บอกกำลังใจคนรอบข้าง
ค่ะ
เยอะไหมคะให้กำลังใจเราแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยเอออืม
ค่ะ แฟนคลับก็ให้กำลังใจค่ะคือก็ดีใจมากๆที่แฟนคลับก็เข้าใจในส่วนตรงนี้เพราะว่าเขาก็ให้กำลังใจแล้วก็เหมือน ไม่แฟนคลับก็ไม่ได้อวยแบบว่า
อ่าเข้าข้างเราอย่างเดียวอืม
ไม่ใช่ว่าอวยเข้าข้างแต่หมายถึงว่าเขาให้โอกาสเราในการที่จะปรับตัวแล้วก็ใช้ชีวิตต่อ
อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วกับคนที่อาจจะแบบมองเราแบบผิดหวังหรืออยากจะบอกอะไรเขาตรงนี้ไหมคะอาจจะแบบ
อา ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะก็คนเราสามารถคาดหวังและผิดหวังได้
อืม
นะคะก็ถ้าเกิดพี่เขาอะแบบอาจจะชื่นชอบเรามากหรือว่าแบบติดตามเรามากคาดหวังว่าเราจะเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันเกิดเรื่องที่เขาไม่คาดคิดมันก็อาจจะทำให้ผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาตัวหนูเองก็เคยผิดหวังกับหลายๆเรื่องเหมือนกันใช่
อืม อืม
เรารู้สึกไหมคะว่าแบบว่าเรื่องนี้พอมันเป็นดราม่ามันเป็นแบบเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจมากจริงๆคิดไหม
เออ
<chuckles>
ว่ามันจะไปขนาดนี้
คือระดับชาติ
ใช่
ระดับชาติไปเลย
เออ
ก็คือเปิดตอนนั้นคือเลื่อนไปช่องไหนก็คือแบบเจอทุก
ใช่
อืม
ช่องเลยค่ะ
เออ
ตอนนั้นใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในชีวิตลำไยไหมคะ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่นะคะเพราะว่าตอนนู้นใหญ่ตอนนู้นก็คือเรื่องการแต่งตัวใช่ไหมคะแต่นี้มันก็มาอีกประเด็นนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
อย่างเรื่องทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบกับงานเราไหมครับแบบอะไรเงี้ยมีไหม
ที่เขาบอกว่าโดน cancel อะไรอย่างเงี้ย
cancel อะไรเงี้ยมีไหม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะทางบริษัทก็ยังแจ้งว่ายังไม่มีการ
ไม่
อืม
cancel คิวต่างๆก็ขอบคุณเจ้าภาพที่เขาเข้าใจในส่วนตรงนี้ค่ะ
อืม ถ้าพี่จะย้อนถามหน่อยช่วงที่มันเกิดข่าวระอุระอุขึ้นมาหลายคนชื่นชมสปิริตว่าเราเอาพลังแรงใจไปขึ้นเวทีด้วยความแบบ
ค่ะ
ยังเต้นได้อะไรอย่างเงี้ย
สดชื่น fresh อะไรอย่างนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็มันถ้า fresh 100%ไหมก็คงไม่อะค่ะก็มันก็ต้องมีบ้างนะคะคือคนเรามันมีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าหน้าที่ตรงนั้นมันคือหน้าที่ของเราที่เราต้องดำเนินหน้าที่ต่อไปแล้วก็อีกหลายๆชีวิตในวงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืม อืม อืม
สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตเรามันก็ต้องก้าวเดินต่อไปแล้วก็ยอมรับความจริงปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่เราผิดพลาดไปค่ะ
อ่า อ่า มันก็มีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจเนอะอย่างเวลาเราไปข้างนอก่แล้วแบบบางทีสายตาคนมันมีทำให้เรารู้สึกระแวงไหมคะลำไยว่าเอ๊ะเขาจะเอ๊ะอะอะไรกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช อืม ที่เราเจอใช่ไหมคะตอนนี้ที่เราเจอน่ารักกันทุกคนเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเวลาเราไปตามงานต่างๆก็คือจะมีพี่ๆที่เขาเข้ามา
อ่า อ่า
support แบบให้กำลังใจมากกว่าค่ะใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบแนวลบก็จะมีบ้างทาง
อืม
social ที่เราได้อ่านใช่
เออ แต่เราคิดจะดำเนินทางกฎหมายในคดีเอ้ยแบบบางคนที่อาจจะล้ำเส้นหรือมากเกินไปในการคอมเมนต์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ ค่ะก็ถ้าเรื่องในการคอมเมนต์หนูเองอะไม่ได้ยึดติดกับตรงนี้มาตั้งนานแล้วแต่ว่า
อ่า อืม
ถ้าในส่วนของตอนเนี้ยอยากให้ทุกคนระวังเรื่องคนที่เข้ามาฉวยโอกาสในเรื่องนี้พวกเว็บพนันต่างๆที่อาจจะแบบเอาเรื่องนี้พอมันมีประเด็นขึ้นมาก็จะแบบ
ข่าวปลอม
อืม
เอานู่นนี่นั่นมาตัดต่อ
แปะลิงก์ให้
หลอก
ใช
เราแบบ
ให้คลิก
อื
่ๆๆหลอกให้คลิกไประวังเผื่อแบบบางทีคลิกไปแล้วมันดูดเงินหรือว่าเสียเงินเข้าไปอะไรคือตอนเนี้ยมีคนแบบส่งแบบข้อมูลตรงนี้มาให้ค่อนข้างเยอะ
ม อืม อืม
ใช่ค่ะก็คืออยากให้ระวังตรงนี้
จากเหตุการณ์เนี้ยครับมันทำให้เราแบบเวลาโชว์บนเวทีมันเกรงเกรงกับแดนเซอร์หรืออะไรอย่างงี้ไหมเรา
ค่ะ เกร็งไหมเหรอคะ
อืม
ก็ไม่ถึงกับเกร็งค่ะแต่ก็จะมีระวังค่ะก็จะมีระวังมากขึ้นใช่เพราะแบบบางทีคือเวลาที่แบบเราแสดงยาวชั่วโมงครึ่งเนาะแต่ว่าพอคนไปตัดลงบางที5วิ
เออ อ่า
2 วิอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าบางคนที่เขาไม่ได้ติดตามเราจริงๆอะเขาก็อาจจะแบบตีความหมายไปในทางผิดๆแล้วก็มีการระมัดระวังมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทิ้ง
อืม
อืม
ความเป็นตัวเองค่ะก็ยังเป็นตัวเองอยู่ใช่
อืม
ที่ในห้างแซวบอกว่าแบบว่าเต้น
อย่าง
ห้าม
ผิดแถวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะใช่ไหมคะต้องแบบว่า
ห้ามเด้งผิดแถว เนี่ย
เต้นเลนใครเลนมันห้าม
เออสรุปนั้นคือยังมีอยู่
คือ คืออาจารย์แกเป็นคนตลกอะค่ะคือแบบว่าคือเราทำงานด้วยกันมาบางทีเรื่อง drama เราก็เจอด้วยกันมาเยอะแต่ว่า เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วจะทำยังไงล่ะเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปใช่ไหมคะเราก็ยอมรับในส่วนตรงนี้อะ drama แก้ไขไปหรือว่าอะไรต่างๆเราแก้ไขแล้วก็ยอมรับไปแล้วก็ยิ้มดีกว่าเศร้าไปมันก็แหมจิตใจมันไอ้เนี่ยเนาะมันก็
อืม เออ เออ
แล้วสรุปต้องเด้ง
แล้ว ยังไง
ห้าม
ยังไง
ตอนนี้
เด้งไหม
บ้างไหม
ในห้างมีมาตรการใหม่ประกาศออกมาแล้วค่ะว่า
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
สามารถเต็มที่ได้เลยเพราะว่า
อ่า
อ๋อ
เกรงว่าคุณเนมเกรงว่าคุณเนมเขาจะอัดอั้นคุณเนมเขาอัดอั้นนักร้องชายอัดอั้นเขาจะแบบว่า
เด้งได้อีกแล้ว อ่า เออ
รู้สึกเกรงในการทำงานไม่ได้เต้นเพราะเขาชอบเต้น
อ่า
ก็เลยแบบปล่อยให้เต้นเต็มที่เลยค่ะตอนนี้
อ่ะ แล้วแดนเซอร์ชายเขาเกรงไหมพอจะมาเล่นใกล้ๆลำไยแล้วมันจะยังไงอะไร
อย่างเออ ต้องเต้นกับลำไย
อ๋อตอนนี้เหรอคะ
อย่างเงี้ย
หนูไม่ได้ถามส่วนตัวว่าเขาเกรงไหมแต่ก็ ทำงานกันปกตินะคะเดี๋ยวลองไปถามดู
ดูจากการแสดงบนเวทีก็ไม่น่าจะเกรง
ไม่น่าก็ทุกคน happy คุณบีพีก็
ใช่ไหม
B-boy แบบว่าจัด
เอ
step แบบเขาถนัด
อ
B-boy
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างแบบว่าช็อตที่เต้นคู่กันอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีแบบว่าบางท่าที่แบบดูแนบชิดอะไรเงี้ยคือเราปรับเปลี่ยนไหมคะหรือว่าเราก็ยังคงเป็นสไตล์เราเหมือนเดิม
ค่ะ อืม คือถ้าเป็นเพลงนั้นๆที่เราทำโชว์ไว้แล้วก็จะเป็นสไตล์นั้นค่ะเพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ทั้งคอนเสิร์ต
อืม
คือช่วงที่มันใกล้ชิดมันเป็นช่วงเพลงนั้นที่เราทำขึ้นมาเพื่อเพลงนั้นค่ะแล้วสคริปต์ของเราแต่ละ ครั้งมันก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามโอกาสตามกระแสหน้าเวทีว่าตอนนี้กระแสเพลงนี้กำลังมาเราเล่นเพลงนี้แล้วพอแบบกระแสเริ่มซาซาลงคนเริ่มไม่ joy กับเพลงนี้เราเปลี่ยนเพลงมันก็จะเปลี่ยนไปตามแบบตามสคริปต์อะค่ะ
อ่ะพี่ขอคำถามอีกนิดนึงเรื่องน้องปุ้ยกับเราหลายคนก็ชื่นชมว่าเป็นคู่รักที่เลิกกันแต่แบบ
ใช่ ครับ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะมันจบได้
จบกันด้วยด
จบกันด้วย
ดีจริง
ี
ดี
ตรง
ไม่จาก
ค่ะ
นี้เรารู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผีจากโคนอะไรเงี้ยเอออ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็คือเรา อยู่ด้วยกันมานานนะคะแล้วก็สารทุกข์สุขดิบทุกอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นเรามีการพูดคุยกันมันก็เลยทำให้
อืม
เราเข้าใจแล้วก็คือเหมือนก่อนที่เราจะออกมาพูดออกมาประกาศอะไรเงี้ยค่ะมันเราได้แบบเข้าใจปัญหาชีวิตของกันและกันแล้วก็เลยเหมือนตอนนี้เหมือนเรา
อืม
support กัน
อืม
มากกว่าหนูเองก็ support พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยก็ support หนูแล้วทุกวันนี้ก็ยังแบบคุยกันในฐานะพี่น้องทุกวันนะคะ
อืม เขายังอยู่บ้านกับหนูไหมคะเนี่ย
อยู่ค่ะยังอยู่ก็คือไปไปมามาแต่ว่า
เออ
คือช่วงนี้เขางานเยอะ
เออฮอตฮอต
เขางานเยอะก็เลยแบบว่าเดินทางบ่อยแต่ก็คือจะเข้ามาค่ะไม่
ทุกคนเคารพการตัดสินใจของเราทั้งคู่แหละแต่ว่าหลายคนก็ยัง
อย่าง
ค่ะ
แอบหวัง
ค่ะ
ว่าจะให้ลำไยกับพี่ปุ้ยแบบเออกลับมาเหมือน
มันจะ กลับ
อืม
เดิมอะไรเขาว่าเป็นคู่ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ อนาคตไม่สามารถตอบได้อาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้หนูก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามแล้วก็เอ็นดูพวกเรามาตลอดนะคะ
เออ
ก็คือยังอยู่บ้านเดียวกันสถานะตอนนี้ก็คือเรียกว่าอะไร
พี่ชาย
พี่น้องค่ะใช่
เออพี่น้องที่ดี
เขาจะตีหนูได้แล้วนะเขาบอกว่าเธอเป็นน้องแล้วนะเขาจะตีจะดุได้แล้วนะ
ก็คือ
เออ
เขาจะตีเราเรื่องอะไร
อ่าอย่าไปดื้อนะอย่า
เออ
ไม่
ไปดื้อนะ
เออ
ไม่ก็คุยกันปกตินั่นแหละเพราะว่าคือเหมือนด้วยความที่อยู่กันมานานแล้วความสัมพันธ์มันกลายเป็นกลืนกันแบบพี่น้องไปโดยที่เราเองก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันอยู่ดีๆความแบบความมุ้งมิ้งความเป็นแฟนมันหายไปมันเหมือนกับ
อ่า
ได้คนในครอบครัวมาเพิ่มโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆมีการแบบว่า
อืม อืม
พูดคุยแล้วก็ตัดสินใจกันหลายรอบแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะโพสต์ออกไปอะค่ะมันแบบอยู่ในช่วงที่แบบคือความดีของเขา
อืมอืม ก้ำกึ่ง อ่า
และความดีของหนูที่เรามานั่งคุยกันอะมันเยอะกว่าแต่เราจะทำยังไงดีเพราะว่าหนูเองกับพี่ปุ้ยก็ไม่อยากจะแบบประกาศออกไปแล้วอยู่ดีแบบคืนดีกันเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยได้มีการลองที่จะใช้ชีวิตลองที่จะหาความสุขตรงอื่นบ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังแบบ
อ่า อืม
ต้องการกันใน จุดที่เป็นแฟนกันอยู่ไหมให้มันมั่นใจจริงๆถึงจะแบบว่า ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้บางทีมันก็แบบเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันซับซ้อนเพราะว่าแบบ
อ่า
มันค่อนข้างละเอียดอ่อนนิดนึงถ้าให้อธิบายมันก็คงจะแบบอธิบายไม่ได้ <laughs> ใช่ค่ะ
อ่า เออ วันนี้ก็ด้วยดีนะ
ตอนนี้เราก็มีความสุขกับสถานะนี้ที่เป็นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเองก็เหมือนเดิมอะค่ะหนูกับพี่ปุ้ยคือเหมือนเดิมเลยเขาก็ยังถามว่ากินข้าวหรือยังอะไรหรือยังก็เราแบบมีอะไรเราก็ยังแบบปรึกษาเขาว่าเอออย่างงู้นอย่างงี้แบบนู่นนี่นั่นเขาก็แบบเออโทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเดิมเลยเพียงแค่ว่าตอนนี้เขางานเยอะขึ้น
อ่า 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 อ่ะ เออ
เออเขาจะเป็นคนเลี้ยงข้าวเราบ้างตอนเนี้ย
อ่า
แต่เขาจะไปตัดผม
ไม่น่านะคะไม่น่าเพราะว่าเขาแบบ character เขาแล้วก็เขามั่นใจในส่วนตรงนั้นนะคะแล้วอีกอย่าง
คนแซวเยอะเออ
เออ
คือคนก็จำในภาพลักษณ์แบบนั้นด้วยค่ะใช่ก็หนูว่าไม่น่าแต่หนูตัวเองก็ชอบผมยาวนะ
เขา แล้ว อ่
เออ
ผมยาวหนูว่าก็เหมาะกับเขาดีใช่
า อืมอ่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ่ายรูป
เรียขอภาพนิ่งหน่อยนะ
ได้